ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ อะไรยังไงทีมชาติไทยต้องมีเลยนะเจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซเจ้าหนูบราซิลหัวใจไทยใส่สกอร์ในครั้งนี้ให้กับทางทีม U18 ปีบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้เลยนะ เรียกได้ว่ากดสกอร์ที่ 5 กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งไมคอนคาร์โดโซนะฮะเจ้าหนูบราซิลหัวใจไทยลงสนามนัดที่ 4 กับทางทีมเยาวชนบาเยิร์นมิวนิก U18 ปีปรากฏว่าไมคอนคาร์โดโซเจ้าหนูเยาวชนตัวแทนจากประเทศไทยยังคงนะฮะโชว์ฟอร์มโหดอย่างต่อเนื่องบวกไปอีก1ประตูให้กับทางทีม U18 ปีบาเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ไมคอนคาร์โดโซเนี่ยลงสนามไปทั้งหมด 4 นัดกับทางด้านของทีม U18 ปีบาเยิร์นมิวนิกยิงไปแล้วมากถึง 5 ประตูหลังเกมดังกล่าวเจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซก็ได้โพสต์ข้อความระบุเลยนะว่าบวก1 go we keep going ในขณะนี้นะ โดยซึ่งหากว่าเจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซเนี่ยทำผลงานดีอย่างต่อเนื่องแบบนี้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะได้เซ็นสัญญาเป็นถาวรกับนักเตะเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เจ้าตัวนั้นตั้งใจหวังอยากจะไปค้าแข้งที่ยุโรปในครั้งนี้และก็อีกหนึ่งสิ่งที่เจ้าตัวหวังอย่างมากก็คือการได้ไปเล่นกับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้นั่นครับถ้าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเจ้าหนูไมคอนคาร์โดโซไม่สนใจจริงหรือเนี่ยเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแฟนบอลไทยได้เฮมาดามแป้งยืนยันช่องการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยประเดิมดวลทีมชาติญี่ปุ่นบอลหญิง U17 ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของประเดิมนะฮะดวลกับญี่ปุ่นเมื่อทางด้านของมาดามแป้งยืนยันว่า AIS Play ยิงสดชบาแก้ว U17 ปีสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียลุ้นตั๋วไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะ โดยการนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันข่าวดีนะฮะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ร่วมมือกับทางด้านของ AIS Play ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดนะฮะ การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซียในระหว่างวันที่ 6 ถึง 19 พฤษภาคมทุกนัดโดยที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 7 ปีลงทำการแข่งขันโดยทีมชาติไทยจะประเดิมนัดแรกนะฮะพบกับทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นวันที่ 7 พฤษภาคมเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามแคปตันอีวาดิฟตาสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play ในครั้งนี้ โดยสำหรับการแข่งขันรายการดังกล่าวจะนำทีมแชมป์และก็รองแชมป์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะและก็หา3ตัว ทีมชาติเนี่ยเป็นตัวแทนของทวีปเอเชียในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกในรุ่นอายุไม่เกิน7ปีที่รัฐโดมินิกันในช่วงปลายปีนี้โดยมาดามแป้งนายกสมาคมก็ได้กล่าวต่อไปถึงว่ายืนยันเรื่องนี้ว่าฟุตบอลหญิงเป็นหนึ่งในความตั้งใจที่แป้งเองนั้นอยากจะเข้ามาพัฒนาและก็ช่วยปลุกกระแสเพราะอย่างที่รู้กันแป้งก็มีความรักความผูกพันกับฟุตบอลหญิงมานานแล้วแม้ว่าการแข่งขันในครั้งนี้เราจะอยู่ในกลุ่มที่หนักมากโดยเฉพาะนัดแรกที่เราต้องพบกับญี่ปุ่นซึ่งเคยเป็นแชมป์โลกรุ่นนี้มาแล้วแต่ก็เชื่อได้เลยนะว่าทีมโค้ชและน้องๆทุกคนเองนั้นนะฮะก็พร้อมสู้เต็มที่และฐานะนายกสมาคมแป้งก็ให้กำลังใจและก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่เช่นเดียวกันนะโดยหนึ่งในการสนับสนุนก็คือเรื่องของการถ่ายทอดสดแป้งเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะแสดงศักยภาพให้กับแฟนบอลได้เห็นต้องขอขอบคุณทางด้านของ AIS ที่เห็นความสำคัญของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราโดยร่วมกันถ่ายทอดสดในครั้งนี้เพื่อเป็นช่องทางสำคัญนะฮะให้แฟนๆบอลติดตามในครั้งนี้และก็ให้กำลังใจหวังว่าเราเองนั้นจะทำผลงานออกมาตรงนี้ดีที่สุดนะฝากแฟนบอลไทยร่วมเชียร์น้องๆฟุตบอลหญิงผ่านทางช่อง AIS Play ในครั้งนี้กันด้วยครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงจับตาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ฟุตบอลไทยประธานฟีฟ่าโพสต์ข้อความเตรียมเดินทางไปยังประเทศไทยในครั้งนี้ โดยจับตาให้ดีเปลี่ยนแปลงกันครั้งใหญ่เมื่อจานนี่อินฟานติโนประธานสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าโพสต์ข้อความเตรียมเดินทางไปยังประเทศไทย 17 พฤษภาคมที่ถึงนี้ซึ่งจะมีผู้นำลูกหนังจากทั้งทั่วทั้งมุมโลกนะฮะเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อจะเข้าร่วมการประชุมลูกหนังที่ใหญ่ที่สุดในโลกในครั้งนี้ที่สำคัญแล้วจับตาให้ดีการมาเยือนประเทศไทยของจานนี่อินฟานติโนประธานสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าครั้งนี้เองนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยในครั้งนี้ก็เป็นได้ผมรอคอยที่จะได้กลับไปยังประเทศที่สวยงามอย่างประเทศไทยเพื่อจะเข้าร่วมการประชุมฟีฟ่าคองเกรสครั้งที่ 74 ที่จะจัดขึ้นในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าในวันที่ 17 พฤษภาคมที่จะถึงนี้มันคือการรวมตัวกันที่ยอดเยี่ยมจากผู้นำด้านฟุตบอลทั่วจากทุกมุมโลกนะฮะเพื่อกำหนดเส้นทางเกมที่สวยงามของเรารวมถึงการตัดสินใจเลือกเจ้าภาพฟุตบอลโลกหญิงปี 2027 ด้วยขอบคุณนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยสำหรับความมุ่งมั่นในการเผยแพร่เกมที่สวยงามของเรารวมถึงทุกคนในสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนำทัพมาโดยนายกสมาคมคุณนวลพันธ์ร่ำซำ สำหรับการมีปฏิสัมพันธ์กับโครงการการพัฒนาด้านต่างๆของฟีฟ่าผมมีความกระหายที่จะเพิ่มความทรงจำอันแสนวิเศษจากการมาเยือนในช่วงก่อนหน้านี้ ลงท้าย #ฟุตบอล United the World จานนี่อินฟานติโนประธานสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับกุนซือคนใหม่เลยนะทีมชาติเวียดนามถึงประเทศเป็นที่เรียบร้อยเตรียมเปิดตัวแล้วโดยสมาคมฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF นะฮะต้อนรับคิมซังซิกกุนซือคนใหม่ของทีมชาติเวียดนามที่สนามบินหลังเพิ่งจะ landing ถึงประเทศเวียดนามเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยโค้ชชาวเกาหลีใต้ในวัย 17 ปีรายนี้ยืนยันว่าจะคุมทัพดาวทองอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยสัญญา 2 ปีก่อนที่ล่าสุดนั้นจะได้เดินทางไปถึงเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยท่ามกลางผู้สื่อข่าวท้องถิ่นและก็แฟนบอลแห่กันไปต้อนรับอดีตกุนซือชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ชุดคว้าแชมป์เคลีก1สมัย 2021 นะฮะกันอย่างล้นหลามก่อนจะเดินทางขึ้นรถไป เพื่อที่จะยังที่พักทันทีสำหรับทางด้านของคิมซังซิกเนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทางด้านของสมาคมฟุตบอลเวียดนามในวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคมนี้โดยจะทำหน้าที่เป็นโค้ชนะฮะทั้งทางด้านของทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่และก็ชุดรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในครั้งนี้ส่วนทางด้านของภารกิจของกุนซือเลือดแดนกิมจิคือการพาเวียดนามนะฮะลุยฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กรุ๊ป F อีก 2 เกมที่เหลืออยู่เริ่มจากที่เปิดรังฟิลิปปินส์ในวันที่ 6 มิถุนายนและก็เยือนอิรักในวันที่ 11 มิถุนายนโดยสถานการณ์ของทัพดาวทองหลังผ่านไปในสิ้น 4 เกมชนะ 1 แพ้ไป 3 ไว้ทั้งหมด 3 แต้มรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนในเวลานี้แต่ผมเป็นว่างานนี้ดูซิว่าคิมซังซิกเนี่ยจะสามารถมากู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับบุญพาจันทร์นักเตะลาวคนแรกที่คว้า2แชมป์ในดินแดนอังกอร์ในครั้งนี้นะโดยกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติลาวกลายเป็นนักเตะจากด้านของทางสปป.ลาวคนแรกนะฮะที่สามารถคว้าดับเบิลแชมป์ในฟุตบอลลีกในครั้งนี้ได้โดยบุญพระจันทร์บุญกองแนวรุกดาวรุ่งทีมชาติลาวอนาคตไกลที่กำลังค้าแข้งในลีกฟุตบอลกัมพูชาสร้างประวัติศาสตร์นะฮะเป็นแข้งชาวลาวคนแรกนะฮะที่คว้าแชมป์2รายการของทางด้านกัมพูชาได้สำเร็จซึ่งบุญประจันทร์มีส่วนร่วมช่วยต้นสังกัดพระขันธราชนะฮะสว่างเรียง FC คว้าแชมป์กัมพูชาพรีเมียร์ลีก 2023 และก็คว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยฮุนเซนคัพซึ่งไม่มีนักเตะลาวคนไหนเคยทำได้มาก่อนฐานี้ผลงานของเจ้าตัวกับทางด้านของพระสังฆราชสวาเรียง FC ในปีนี้ทำไปทั้งสิ้น 11 ประตูกับอีกด้านของ 6 แอสซิสต์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าบุญประจันเนี่ยมีส่วนช่วยต้นสังกัดพระขันธราชสว่างเรียงเป็นอย่างมากเลยครับถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะและนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ